ครับผม ดร.ทองอยู่คงขันครับ ในฐานะประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย พร้อมกับฝ่ายเลขา แล้วก็นายกสมาคม รถบรรทุกแหลมฉบังนะนายกสมาคมผู้ประกอบการโลจิสติกส์ขนส่งภาคใต้นะครับแล้วก็นายกสมาคมรถเครนรวมถึง คณะกรรมการ บริหารและที่ปรึกษาของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ก็เดินต้องกราบขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับและ ท่านสสนะครับที่ให้เกียรตินะเข้ามา รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและสมาคมผู้ประกอบการรถเครนนะครับประเด็นมีอยู่2ประเด็นครับประเด็นแรกคือ สมาคมรถเครนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะจากประกาศนะของเจ้าที่ภาครัฐนะครับ ทั้งเรื่องพรบทางหลวงพ.ศ. 2535นะแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่2พ.ศ. 2549แล้วก็พรบขนส่งทางบก 2522ประเด็นคือ รถเครนเนี่ยเป็นการรถ ขนาดใหญ่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะโดยการขออนุญาตผ่าน หน่วยงานราชการที่ถูกต้องนะไม่ว่าจะกระทรวงพาณิชย์กรมการขนส่งทางบก และก็กรมทางหลวง เมื่อนำมาปฏิบัติงานจริงใช้จริง มันก็เกิดปัญหาขึ้นคือตัวเครน เป็นเครื่องมือทุ่นแรงเป็นเครื่องจักรกลนะครับเป็นเครื่องขนาดใหญ่ที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของรัฐเช่นถนนลอยฟ้าท่าเรือและตึกสูงขนาดใหญ่ แต่ในปัจจุบันความเป็นจริงนะที่ผ่านมาเราได้รับการดูแลจาก ภาครัฐในระดับหนึ่งที่ให้สามารถทำธุรกิจได้ จากประกาศนะคำสั่งของสำนักงานอัยการสูงสุดนะเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ทำให้การปฏิบัติการหรือการทำธุรกิจทำได้ยากเหตุผลเพราะว่าเมื่อน้ำหนักเกินแล้วรถเหล่านั้นจะถูกจับนะแล้วก็ดำเนินคดีขั้นรุนแรงที่สำคัญคือริบรถด้วยเพราะนั้นทำให้เกิดปัญหาว่าผู้ประกอบการรถเครนซึ่งมีสมาชิกและผู้ประกอบการจำนวนเครนอยู่นะประมาณสัก 10,000 กว่าคันทั่วประเทศนะเป็นผู้ประกอบการรายย่อย ไม่สามารถประกอบสัมมาชีพได้โดยสุจริตนะโดยเหตุผลหนึ่งเดิมที่ทำได้ก็อาจจะเป็นเรื่องของที่เราคุ้นๆและคุ้นเคยมากคือส่วยรถบรรทุกนั่นแหละครับแต่พอบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมาทำให้คนที่ประกอบสัมมาชีพโดยสุจริตและการเกินของมันไม่ได้เกินจากการบรรทุกแต่เกินโดยตัวของเครนเกินด้วยเครื่องมือนะหรือตัวเครนที่เป็น heavy equipment ก็คือเครื่องทุ่นแรงหรือเครื่องจักรกลอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญครับ เรื่องที่สองที่กลับมาเรียนนำกลับมาเรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วยคือเรื่องปัญหาการจราจรติดขัดในท่าเรือแหลมฉบังซึ่งปัญหานี้เรื้อรังมาเป็นเวลา10 กว่าปีแล้วครับยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นและส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจ ของผู้ประกอบการขนส่งทั่วประเทศนะที่นำรถเข้าท่าเรือแหลมฉบังโดยเฉลี่ยวันละ 12,000 คัน ไม่สามารถที่จะเอารถหมุนเวียนกลับมาใช้งานได้รถจะต้องจอดรอและติดเสียเวลาในท่าเรือแหลมฉบังในแต่ละวันในแต่ละเที่ยวไม่น้อยกว่า6 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวัน มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมันก็จะมีการเผาผลาญน้ำมันหรือพลังงานของชาติเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงปีละไม่น้อยกว่า 46,000 ล้านบาท ที่สำคัญปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังและตรงไปตรงมาพอเราร้องครั้งหนึ่งเขาก็แก้ปัญหาครั้งหนึ่งทำในลักษณะไฟไหม้ฟางและเราคิดว่าท่าเรือแหลมฉบังจะเป็นเกตเวย์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็นำมากราบเรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านด้วยครับเรื่องที่3เป็นเรื่องที่เราได้ยื่นเรื่องไปที่กรรมการเศรษฐกิจนะของสภาผู้แทนราษฎรคือเรื่อง นิติโนมินีครับทุนจีนสีเทาที่เข้ามาในประเทศไทยและเข้ามาโดยไม่ถูกต้องนะโดยนำสินค้าบางประเภทเข้ามาก็เรียกว่าอีคอมเมิร์ซหรือสินค้าเร่งด่วนเข้ามาทางด่านชายแดนมาทางรถไฟและใส่รถบรรทุกลักลอบเข้ามาในประเทศไทยนะใช้ระบบภาษีที่ไม่ต้องจ่ายให้รัฐเขาเรียกว่าระบบภาษีเหมานะซึ่งทำกันเป็นกิจจลักษณะเป็นล่ำเป็นสันตู้ยาวก็จ่ายกันประมาณสัก 60,000 บาทต่อตู้ตู้สั้นก็จ่ายกันประมาณสักประมาณ 40,000 บาทต่อตู้แต่ทำให้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานเข้ามาทำลาย สินค้าของประเทศไทยและมาทำลายพวกเราด้วยโดยเฉพาะรถบรรทุกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโนมินีของทุนจีนสีเทาครับ นะประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านก็คือว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะที่อยากให้ ทางสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะท่านผู้นำฝ่ายค้านนะและพรรคประชาชนนะ รับเรื่องราวดังกล่าวเข้าไปแก้ไขให้กับพวกเรานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับผมขอบคุณครับ